สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับทีมงานไอ้หนุ่มสับขาวทำแล้วนะครับ วันนี้จะพาไปปีนาหน้าครับ มาหาไซเบสทำแล้วนะครับวันนี้มาแถวใกล้บ้านน้อยนะครับ แถว นาตะเกานะครับผืนนานี่ครับอันนี้นาผมเองนะครับ ผม นี่ก็เป็นแม่น้ำนะครับ เป็นแม่น้ำผ่านนี่นะครับ แต่มันก็ปีแล้วมันก็แห้งหมดนะครับสูบเขาสูบหมดนะครับเพราะมันแห้งเนาะ แต่ว่าพอดีว่าน้ำมันมาวันนั้นนะครับฝนหาใหญ่มาเนาะ ป่าน่าจะออกซ่าออกอย่างเขาอยู่นะครับ นี่ครับจะยาวไปบนบนครับสูดบนบนครับ แต่เราจะใส่บริเวณเนี่ยครับใกล้ๆ ที่เขาพักเนี่ยครับ เนี่ยสถานที่ที่เขาพักก็ประมาณนี้นะครับคืนนี้เขาจะนอนกันนี้นะครับ ใส่บกสักหน่อยนะครับ <laughs> เดี๋ยวใส่ก่อนตีไปใส่นะครับมันนี่ก็เป็นเบ็ด ไส้เดือนนะครับ ประมาณ50กว่าหลังนะครับ แต่น่าจะใส่บ่หมดนะครับพื้นที่มันน้อยนะครับ แล้วก็นี่เบ็ดลูกเขียดนะครับ ลองดูนะครับ เดี๋ยวติดตามน้องเคินใส่เบ็ดเขียดนะครับเนาะ อย่าใส่โบกครับมัน นะครับน้องเคินใส่มีจะลงกันนะ โอ้โหมุดน้อยเนาะทำได้กินอย่างเพื่อเตอบ่ะ
โอ้โหปลาบิน จับออกไปข้างใน
ที่ง่ายกับอ้อมเนาะ <laughs> ใส่ไก่เนี้ยอีอูดูอ่อนดู
โอ้
ใส่เพ่ดีกว่าเขินเพ่ดีกว่า เนี่ยปักเพ่นะปืนเนี่ย
นี่เนาะ
เดี๋ยวขึ้นใส่ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแยกไปใส่นะครับเบ็ดลูกเคียนนะครับ ลงสัก สองฝ่ามือเนี่ยลงนักล่ำผ่านปู กว่าปูกิน ก็กลางเลยนั่น มือใหม่ครับนี่ปลามาออกงาน ล่าปลา
ครับ อันเบ็ดสิ่งเดียวกับลูกศิษย์นะครับ
<laughs>
<laughs> นี่เบ็ดน็อกกับลูกศิษย์นะครับนี่นะ
นั่นแหละ พอ รุ่นปลาดุกมันนี่ เนี่ยเล่นไก่ห่างเนี่ยเขาล่มก็โตดมาเลย
ได้หา
น้ำน่ะเนี่ยปุ่น
เนี่ยเนาะ
มีเป่ง
อาจจะใครเฮ้
เสื้อยาวกับใส่เนี่ย ใส่ใกล้ๆเนี่ยหากินใกล้บ้านวันนี้ไปไก่กับมาถามคุ้มกับน้ำมันกับเหล้า
<laughs> เหล้ากับ3 ขวดแล้วก็
กับมันนี่2 คน 3 ขวดอ่ะเหล้าอ่ะ
เบ็ดนี่ action ดีขนาดนี้ครับเนอะ
สั่งได้นะครับเนื่องกันเบ็ดนะ แต่จะได้มันได้หมดนะ <laughs> มันว่างเหลาแต่ที่ปอเมียมีอยู่นะครับตาเสิร์ชนะครับมีอยู่เนอะถ้าสนใจนะครับ เบ็ดเปล่าหลัง7 บาทครับ เบ็ด เขียดนะครับเบ็ดเปล่าหลัง7 บาทเบ็ด ไอ้พร้อมใส่หลัง10 บาทนะครับ
action คือขนาดครับผม
สนใจก็คอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวจะได้ ฝากเบอร์ของ พ่อเฒ่าเพื่อนนะครับ เบ็ดนี่มันต้องใหญ่นะครับโอ้ไปเอาอันใหญ่ครับอันมุ้ยครับน้อยแต่ตะเกียบนะครับ ปลาไส้แขนนี่กินบะหมี่ฮักครับมันก็อยู่ที่เขาใจไหมเหมือนกันนะครับ มีกรรมวิธีทำของมันเนาะต้องมีการลมควันนะครับให้มันเหนียวเนาะ ไปทางต่อไป เขามารุ่นป่าออกซ่าเขานะครับมันจะว่ารุ่นป่าในนี้ครับป่าในนี้แต่มีนะครับปีแล้วเขาสูบไปแล้วนะครับ โอ้ปลาดุกออกขนาดไหน ปลาดุกเมืองเลย
ใส่ม่วง
เดี๋ยวเขาปล่อยน้องเขื่อนใส่ไปเลยๆนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปใส่เบ็ดนะครับ เดี๋ยวมารุ่นกันตอน รอบตอนใจเบ็ดนะครับเนาะตอนยามเบ็ดนะครับ เขื่อนใส่ไปเรื่อยๆนะเนอะ ตะกี้พอดีนั่งกินเหล้านี่นะครับได้ยินเสียงเคาะเคาะนี่นะครับ น้องเขื่อนเราวิ่งไปดูนี่ทำงานแล้วนะครับ นี่มาได้ถึงเวลา ใจเยียเดี๋ยวนะครับนี่ค่อยหลักขึ้นมา หลักขึ้นมาบกกันก็ได้ปะ
ปลาดุกนะครับเนอะ
ไปนะ
ปลาดุกครับ
ลุกเลยค่อยละ
ปลาดู
ค่อยหลักขึ้นมาบนนี่หลักขึ้นมาบนมาบนบนบน
นี่ครับปลาดุกเนอะ
โอ้ใส่งามครับ สุดยอดไปปลดใส่ถุงเลย ใส่ถุงแล้วก็เอาถุงหัวไปมันจะได้มันปักมือเขา เอาเข้าลงครับเอามือนี่ไว้ นะค่อยเอามือ ตะคุบไปเอาปลดเนี่ยง่ายมันจะง่าย เขาก็สอนไปนะครับ <laughs> จะเปลี่ยนไปเนาะ
นี่
ไปเดี๋ยวเอาเหยื่อมาเปลี่ยนไง
เลย
โอเคครับเดี๋ยวรอรุ่นรอบต่อไปตอนรอบแรกครับ เดี๋ยวขอนั่งกินข้าวกินอย่างนั้นก่อนนะครับเนอะ อีกา อีมีกำลังใจน้อยนะครับเนาะ <laughs> ครับรอบแรกเขาจะไปใจแล้วนะครับตะกี้พอดีผมไปส่องเขียดมันครับ
นี่นะครับ
น้องเคินว่าได้ตัวแล้วครับใกล้นี่นะครับ เบ็ดเขียดนะครับ
ปลาช่อนนะครับเนอะ
ว้าว
นี่นะครับ
อู้ใส่ 4-5 ขีดมีเนาะ
ครับมีอยู่ครับ
โอ
ตัวจะใหญ่ครับ
เคไปลุยครับ
วัดโตปัดหน้า
ใกล้ห้าง ใกล้ที่พักนี่ครับ หลังแรกอันนี้หลังสองกันเนาะหลังแรกพุ่นหลังแรก โอ้ยคนติดเรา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 เอาแล้วครับทำงานแล้วครับ
นี่ครับ หนอบ
นี่หลังแรกนะครับ
นะครับ
หลังสองก็
สองนะ รวบโอ้ขนหวานโคเฮ้ย
ค่อยลากขึ้นมาลากขึ้นมา
นี่ครับปลาดุก
โอ้ใส่งาม
ใส่หม้อครับ
นะใส่ในถุงนะป้นในถุงเลย นั่นแหละ ใส่หม้อๆนะครับ ดู เดี๋ยวรุ่นหลังต่อไปครับ
ห้องที่พอแล้ว เบ็ดกี่เดือนอยู่
มีกี่เดือนมีอะไร ไปเปี้ยวะฮะ ไปเปี้ยน้ำไหมวะ นี่อะไร ไปหลังต่อไป ขึ้นมาทำงานแล้วนะครับ ตัวใหญ่ก็
โอ้ถ้าเกิดยังไงครับ เห็นน้อยเดียว
ไปนะ
ปลาลิมครับ
<laughs> ปลาช่อนน้อยครับเอาหมดเห็นปลาละอู้กบดู ดูนี่
นะ
อู้ดูอู้ลงน้ำละ
ตาซะตาซ่องมันนะ
หมานสามตัวเนี่ยเนาะ รอบนี้เนาะ
สามตัวด้วย
รอบแรกอยู่
นี่เนาะ
เนี่ย โอ้ขึ้นมาทำงานนะครับ
เอาละครับ
ทำงานครับ
เอาละพี่
พอแล้วพอ action เบ็ดเนาะ
จบละ
นี่นวบ
โอ้โตนวบนวบนวบครับ
นวบนวบนะครับ นี่โอ้หมายมองข้ามนะมูนี่นะ โอ้ตัวใหญ่เฮ้ยโอ
ปลาดุกครับปลาดุก
้ โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย สุดยอดครับมาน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  เฮ้ย เข้าท่าเข้าท่า
เอาพอที่จะมาดื้นพอ
ลง
อยู่
โอ้หลังนี้ตีแล้วบัดติดครับเป็ดเขียด
นี่ครับได้ละพี่
ฮะ ไหนไหน
นี่นี่นี่นะนี่นะ
เออใกล้นี่ไหนเนาะ ไปนะ
ปลาหลิม
ปลาดิมน้อย นี่ครับได้แล้วนะครับ
ไป หมวกเน็บครับ
<laughs>
ได้อยู่ครับนี่
เออ
ครับเลย
ป่าไม้อยู่นะครับใช่มันปล่อยไง นี่ครับหลังนี้ก็ตีแล้วนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนเหยื่อนะครับเด้อ น้องเคินก็เปลี่ยนไส้เดือนไปนะครับผมก็เปลี่ยนเขียดไปนะครับ หลังนี้มาได้นะครับกินแต่มาติดนะครับ หลังหน้า โอ้ห้องอีกับเขาถ่ายอยู่ หมายมองข้ามนะครับหมายแถวบ้านนะแบบ มีเห็นมาใส่นะครับ
โอ้อันนี้ครับ
ไหน
หลอกละนี่
โอ้ละหนุ่มๆละหนุ่มๆละ
ปลา
โอ้ละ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 
นี่ นี่นี่ ปลาดุกอันนี้กี่นี่
โกงละโกงละไปยังนะ
ก็ว่านะครับปลาดุกครับ
ปลาดุก
เจ้าดู
ใส่งาม มาแล้วแถวบ้านครับได้รุ่นนี้ครับ
เมียงนะครับเนอะ ตรงว่าอันนั้น
ต้องคิดว่าที่ว่าเขามันใกล้สูบแล้วเนาะแต่มันยังมีป่าหลงเหลืออยู่เนาะ สุดยอดสุดยอด อีกา
อีกอะหมอขนาด
บ้า บ้าจะเกินถุงเนี่ย <laughs> นี่ขนาด ใจมาถึง15หลังกันนะเนาะ
นี่แบบครบเดียวครับ
อย่ามองข้ามนะ นะครับน้องเคินทำงานทำแล้วครับ
นี่ครับ รอบแล้วครับโถนี่ไอ้ดุครับ วัดสั่งไว้นะ นี่ครับดุกนะ
นะครับลูกเมือง ลูกด่างด่าง
นี่ครับ <laughs>
หัวอาจจะเป็นดุกเขาเลี้ยงออกซะเขาได้เนาะของอีมจีแน่เนาะ
นี่มันแน่ครับ
มาจะรุ่นนี้อยู่ไงมันไงเดี๋ยวไง
ผมว่าสำหรับผมว่าดุกนะ <laughs> ดุกนะก่อนครับ
<laughs> ดุกนาอยู่ในนาจ้ะ <laughs> โอเคพอเราถุงนักตึกกึกเนี่ยเราถุง <laughs> นี่รอบแรกนะครับยังแบบมดนะครับยังเบ็ดเขียดยังใจมดนะครับ
นี่ครับนี่ครับ เดี๋ยวก็
เดี๋ยวรุ่นหลังต่อไปครับ
รุ่นต่อไปครับ
โอ้หลังนี้นะครับโดนตีนะครับเต็มได้นะครับครับ นี่ครับ โดนป่าตีนะครับ นี่ครับ เต็มติดนะครับ เป็นเยียนะครับเนอะ เราอยากเปลี่ยนกันนะครับ หลังนี้ก็กินนะครับแต่มาติดนะครับ นี่ครับ แต่ไม่ติด ขออยากเปลี่ยนยานะครับเนอะ
นี่ครับ
เบ็ดวันก่อน เบ็ดเขียดทำงานแล้วครับ
มาแล้วครับเบ็ดเขียดครับประตู
นี่ก็น้อย
หลบๆครับ
ลากขึ้นมาบนลากขึ้นมาบกลากขึ้นมาบกค่อยๆค่อยๆค่อยๆ โอ้ปลาดุกว้าวดู
ปลาดุกครับประตูตัวก้อยนี่ดู
ปลาดุกกินเบ็ดเขียดครับ <laughs> ดูนี่ปลาดุกออกนี่ปลาดุกซ่าเขานี่เนาะ
ดู ตัวนี้ครับ
โอ้
นี่
ใส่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  ปลาขึ้นเอาไม่กี่เดือนแซมเนี่ยเดียว
ก็ว่านะ
นี่ ขนาดเขียดมันยังกินเลยไส้เดือนใช่ไหมกัน
เดี๋ยว ปักแสมก่อน
นั่นแหละบอกเลยเสียงพูดมา
โอ้ นี่
อีกาสุดยอดครับ
กะหม้อขนาดครับ
ไปเขียดก่อน โอ้อันนี้ก็กินแล้วบัดติดนะครับ โอ้ปลายเบ็ดเปี้ยมันเนี่ย นี่ครับ ปลายเบ็ดอย่างนี้มันครับ ย้อนแสงไอ้นี่กล้องเป็นอย่างนี้มัวมัววะ นี่ครับเพี้ยหมดนะครับมันกินนะครับเนาะ โอ้ ขออนุญาตเปลี่ยนแยกันนะครับเด้อ สรุปผลรอบแรกครับมาถึงที่พักแล้วนะครับ
นี่ครับ
เอานับ นี่ระวังนะ
ประเด็นก่อนเนาะ โอ้งับ <laughs> หนึ่งครับ
หนึ่งโต
สองตัว
สอง
สามตัว
สามโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ สามตัว
สี่ตัว
สี่ตัว โอ้ วางมือเนอะ
ห้าตัว
ห้าตัว
ดินคือ หก
หกตัว
เจ็ด
เจ็ดตัวเป็นตัวน้อย <laughs> นับแต้มหมดแล้วนะ
แป
แปด
ดครับ หมดแล้วก็หาอย่างเงี้ยตัวนี่
นี่ตัวใหญ่ขนาดก็หามเจอนี่
มีแล้วหมดแล้ว เห็นแกน
แปดตัว <laughs> แปดตัว รอบแรกสรุปแปดตัวนะครับสุดยอด <laughs> เดี๋ยวรอรุ่นรอบสองนะครับนะ <laughs> เดี๋ยวขอสังสรรค์กันสักนิดสักหน่อยนะครับนะครับถึงเวลากินข้าวกินอย่างกันนะครับเนอะ บรรยากาศโดยรอบนะครับ เสียงกบเสียงเขียดนะครับเนอะ ข้าวแบบนี้ห่อแกงนอ
ครับ หมู
แกงหมูยำไก่ครับโอ้โห แนวเจ๊หมอเข้าทั้งนั้นนะครับ แนวเก้า
ห่อไก่ด้วย
<laughs> นี่ก็เป็น
ไก่จะงูจะง่วมครับ
นี่ยาฆ่าเจี๊ยเขานะครับ ข้าจงข้าเจี้ยเขานะครับเนาะ
อันนี้ก็นอกับ เหมาะครับเก่งนอครับ ใส่เฮ็ดพร้อมครับ แบบนี่นะ
เพลงก็มีฟงมีฟังนะครับเนอะ
นี่ครับ
ซัดเลย เหมาะ
เหมาะขนาดครับ
<laughs>
แกงนอแห้งผูครับคือครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเสร็จจากนี่ครับกินข้าวเนี่ยก็จะไปรอบสองนะครับเนอะรอรุ่นกันนะครับ ไปลืมนะครับปีหน้านะครับ ที่คอยติดตามที่ดูก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเนอะผมเขาจะได้มีกำลังใจนะครับ ทำคลิปให้ปีหน้าเนาะ
ครับ
มันก็
จะสั่งเบ็ด สั่งแน่นะครับ
สั่งได้นะครับเนอะพอดี
นี่ขนาด
อันนี้1 เมตร 50นะครับ
ครับ
นี่เบ็ดตาเสิร์ชนะครับเนอะ
อันนี้
สั่งได้นะครับ หลัง 10 บาทนะครับ
เหมาะครับ
พร้อมใช้เลยครับ
อันนี้
พร้อมใช้ เบ็ดบ่ต้องใหญ่นะครับ บ่จำเป็นต้องเล่มใหญ่นะครับ เล่มน้อยๆก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ป๋านี่รุ่น 2-3 โลอยู่หมดนะครับ
นี่ครับ เบ็ด นี่
ลองงอ ลองงอมาหาแล้ว เนี่ย แอคชั่นความงอของมันครับ
ครับ
นี่ครับ มันอ่อนครับ นี่ครับ อยู่ที่ไม้ที่เขาเหลานะ เป็นไม้ฮวกดำนะครับ ไม้ฮวกดำ เอามาลมควันอีกทีนะครับ เพื่อความเหนียวนะครับ
ต้องกลัวหักครับ
มันก็หักนะครับเนอะ ขออนุญาตนะครับเนอะ ถ่ายตัวเก่าผมได้ถ่าย <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอรุ่นรอบสองครับ ใครที่ว่ามาดูใหม่ๆนะครับ ก็ช่วยติดตามด้วยนะครับเนอะ ขอบคุณครับ ปี้ๆน้าๆที่คอยรับชมนะครับ ขอบคุณจะนักจะหลายนะครับ ขอบคุณบ่ได้บ่มีอย่างหื้อนะครับเด้อ <laughs> เอ้า เดี๋ยวรอบสองเขาก็ว่ากันนะครับ ขอกินข้าวนะครับ อยากกินข้าวกันนะครับเนอะ เอาละครับ รอบสองนะครับ ถุงเอาไปละถุง เกิดมาทำงานแล้วครับ รอบสอง หลังนี้เอาแล้วเนาะ โอ้ โอ้ ตัวใหญ่ขึ้น ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ปะโถ <laughs> ตัวใหญ่ขนาดนะครับ ดู โอ้ ใส่นี่กันนี่
ครับ ไม่หลับไม่นอนกันเลยทีเดียว
ไปว่ากางเต็นท์ไว้แล้ว
<laughs>
โอ้ รุ่นนี้ได้สัก 10 ตัวนี่ก็พอใจแล้วนี่ ลาบหล่นเนาะ
ว้าว อย่างนี้ <laughs> ก็นอนมาเดียว
มันกะแม่มาดีนะ มาจ้ามได้เนาะ สุดยอดครับ เอาใส่เกียร์ต่อ หลังนี้ทำงานแล้วครับ
ตูบครับ ตูบ
ปูหรือปลา
น่าจะปลา
โอ้ ปลาดุกเว้ย
โอ้ ปูยอกเนี่ย เอ้ย
มันตาย
<laughs> มาตันปูนะครับเนอะ
ลื่นไง
หิมปากหัว โอ้มาตันปูนะปูยอกแห
<laughs> โอเคก็ถือว่าได้
แข็งกักดากปะนะ
ชื่อว่าไปกันอาจจะเปี้ยนะครับ อาจจะมีตัวหรือว่ามีไปกันเปี้ยอยู่เนี่ย อู้บดทันเนาะ
โอ้ใหญ่
นี่ไปกันเปี้ยอยู่เนี่ยเนาะ ไปหลังหน้าต่อ
เป็นเล่น
<laughs>
<laughs> ปลาดุกแข็ง
ได้ละได้ละ ปลาดุกเมียง
<laughs>
<laughs>
หลุดแอปครับเหมาะอยู่นี่ ตามพริกใช้หลายๆ
นี่ครับเบ็ดเขียดทำงานแล้วครับ
ขลุ่มขลุ่มโอ้
โอ้โห
โอ้ โอ้
ไปยังวะ เบ็ดเขียดทำงานละ
นี่จะปลาลิ้มนะ
โอ้ตัวใหญ่อยู่โอ้ วางแล้ววางแล้วพอ ปีนั้นน่าได้พอแล้ว โอ
นี่ครับโอ้โห
้
นี่
ใส่นี่
ใช่งามๆครับ
สุดยอดขนาด อีขา ป้าเดี๋ยวเอามาใส่เพิ่มดีก้า ไม่เขียน
ว่าดี
ป้าเบ็ดหักเลยเนาะ
นะลูก
โอ้อยู่อ่ะโอ้ดู
นี่ครับพอแอคชั่นของเบสนะครับเนอะ นี่ครับ
นี่เบ็ดเขียดนะครับนี่นะ เบ็ดลูกเขียดนะครับ มาหักนะครับมันอยู่ได้หมดนะครับเบ็ดรุ่นนี้นะครับ หมดเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่เกียร์นะครับเนอะ หลังนี้ก็ตีนะครับ ตีแต่บัติดนะครับ เห็นแต่แนวแต่แนวเลย ตีแต่ไม่ติด ขออนุญาตเปลี่ยนเกียร์นะครับ หลังนี้ก็ตีมาได้นะครับหวันปลายมันนะครับ นะครับ โอ้โหเป็นปลาหรือปูโอ้โหนะครับ ขออนุญาตเป็นเกียร์นะครับ หลังนี้ทำงานแล้วครับเบ็ดเขียดครับ
หนวบหนวบ
ลากขึ้นบนเลยโอ้ย
ว้าทู งู
งู โอ้โหดูว่าป่าหู
มาเถอะเอาดู
ไอ้สัส
มัน
สรุปยอดรอบสองนะครับ รอบสอง
นี่ครับ
ได้มาเยอะนะครับ
ไอ้ลำ
ได้มาทำตัวแล้วครับ
หนึ่ง
หนึ่ง
นี่ครับสอง
สอง นี่ตายดันปู
นี่ฮะ
สาม สามตัวมั้ง
นี่ครับตัว
นี่มั้ง โอ้นี่ตัวใหญ่ครับ
สี่
สี่ เอา
หมดละ
เอานำรุ่นรอบตอนเจ๊านะครับ พอดีแบตก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะชาร์จแบตไว้นะครับ ตอนเจ๊าถ้าว่ามีเวลาได้ถ่าย ถ่ายตอนยามนะครับ ถ้าไม่มีก็จะสรุปยอดตอนเจ๊าเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอพักก่อนนะครับ เมื่อคืนก็กางเต็นท์รอละ เมานะครับ เอาพอเอาม่วนนะครับเนาะ พรุ่งนี้เจอกันนะครับ ตอนเช้าครับผม เอาละครับ ตอนนี้ก็เก็บของเรียบร้อยนะครับ ตอนเจ๊าก็คิดว่าจะถ่ายอยู่นะครับ <laughs> แต่บ่ได้ปลานะครับ ได้ปลาตัวเดียวนะครับ เลยว่ามาถ่ายเหียนะครับ
ดอนเบ็ดหมดแล้วครับ
เก็บของเก็บหยังก็เรียบร้อยนะครับ มาดูผลงานครับ รอบตี 3 ก็ลุกไปรอบนะครับ เนี่ยครับ ผลงานครับ ครับ ปลาไซส์ใหญ่ๆ ทั้งนั้นครับ ปลาดุก ปลาหลิมนะครับ ถือว่าประมาณ 2 โล 3 โลเนาะ
ได้อยู่
นี่ครับ ปลาช่อนครับ ไซส์ใหญ่ๆ นะครับ นะครับ หมายแม่น้ำนี่คือคนมองข้ามนะครับ เพราะว่ามันสูบไปแล้วนะครับ เขาก็คงคิดว่าบ่มีปลานะครับเนาะ ก็เลยลองดูก็เข้าท่าอยู่นะครับ เอาเป็นว่านะครับ เดี๋ยวขอจบ EP นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว EP หน้าจะไปทางใดก็ฝากพี่ๆ น้าๆ ช่วยติดตามด้วยนะครับเนอะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับเด้อ วันหน้าได้รายดงรายได้ มีกำลงกำไรจาก YouTube ก็อาจจะมีไอ้อย่างที่นี่มากกว่านี้เนาะ เพราะเขายังน้องใหม่อยู่นะครับ
ใหม่อยู่
รายได้ก็มีเดียวนะครับ แต่ก็ทำไปเรื่อยๆ นะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับเนอะ สำหรับวันนี้นะครับ ทีมงานไอ้หนุ่มสาบคาวนะครับ ก็ขอลาพี่ๆ น้าๆ ไปก่อนนะครับเด้อ เดี๋ยวเขาจะมียอดรวมของปลานะครับ เอาไว้ท้ายคลิปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดี ราตรีสวัสดิ์
เย้
เย้ เจอกันใหม่ครับผม